ไปเข้าในเลย
ตูด
เข้าเลย
จะเข้าเลยป่ะ ไปเลยไปไปไปเลย
ไปเอาไม่ได้
ไม่เป็นเหรอ อะไรอ่ะ
คนที่สแลม
โอ้ย ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไหม หาหมดเลย แต่พี่ไม่มีบัตรเครดิตได้ครับ
เขาได้ก่อน
ได้ยัง
ได้แล้ว
เอา บัตรลด30 บาท ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ thank you ไปยังไงเนี่ย
เต้นสนุกสนุกนะวันนี้เต้นเต็มที่เลยนะ ไบร์ทเต้นเต็มที่เลยนะ เต้นเต็มที่เลยนะ
อันนี้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อกี้ไง